ในช่วงหยุดยาววันชาติไต้หวันสาธารณรัฐจีน หยุดวันเสาร์อาทิตย์และหยุดชดเชยในวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม หมดช่วงวันหยุดติดต่อกัน 3 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฤดูใบไม้ร่วงที่ฟาร์มอู่หลิงในนครไถจง เป็นช่วงฤดูกาลของดอกเบญจมาศหนู หรือที่หลายคนเรียกว่าดอกเก๊กฮวยกำลังบานพอดี ที่นี่มีเบญจมาศหนูนับหมื่นต้นเบ่งบานอยู่บนเนินเขา สีเขียวมรกตของภูเขาตัดกับดอกสีเหลืองสด เรียงรายไล่ระดับเป็นชั้นๆ ดอกเม็กซิกันบุสเซสีม่วงพร้อมใจกันบานเต็มทุ่งให้ประชาชนได้ชื่นชม ดอกเบญจมาศหนูบนภูเขาสูงสีเหลืองอร่ามทั่วฟาร์มอู่หลิงในนครไถจง เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ประชาชนในไต้หวันนิยมเดินทางไปเที่ยว ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเป็นฤดูกาลของดอกไม้ชนิดนี้ ซึ่งที่ฟาร์มแห่งนี้มีการออกแบบเป็นพิเศษ โดยปลูกแบบไล่เรียงเป็นระดับชั้นบนเนินเขา ทางฟาร์มระบุว่าดอกเบญจมาศหนูชนิดนี้มีสีสันสวยสดเหลืองอร่ามตามธรรมชาติ ไม่ได้ถูกมนุษย์ปรุงแต่งแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีดอกเบญจมาศหนูสีพิเศษที่ในดอกเดียวกันมี2สี คือด้านหนึ่งเป็นสีเหลืองอ่อน อีกด้านหนึ่งเป็นสีชมพูอมม่วง ซึ่งพบเห็นได้ยาก หูฟาเทา รองผู้จัดการฟาร์มอู่หลิงกล่าวว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประชาชนสามารถใช้คูปองกระตุ้นเศรษฐกิจ 5 เท่าในการใช้จ่ายที่นี่ และฤดูกาลดอกไม้บาน คาดว่าจะมีไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมหรือต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ รายงานโดยกัญจยากฤษยาคม ทีมข่าว RTI